เฮ็ดว่าวว่าติ
เฮ็ดดาวค่ะ
ติโอ้บักหลาสิไปแล่นไส
แลนหนอง
แล่นนา
แลนหนองค่ะ
แล่นหนองครับ อืม
นี่แหล้วแล่นนี่เลยเนี่ย
แล่นเก่งแท้ใส่สนูนำบ่ล่ะ
แล่นเดิน
ดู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 บ่ล่ะ
เนี่ยแล่นเดินนี่แล้วก็มัดปล่อยค้างคืนอยู่เนี่ยปล่อยมัดไว้บ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นอยู่เนี่ยเพราะมันขึ้นแล้วค่อยปล่อยเชือกแล้วก็มามัดไว้อยู่บ้านเนี่ย
มันมัดยาก
เนอะ
เชี่ยวพ่อเฮ็ดว่าวให้
หลุดมือกับปิ้วไปเลย
อืม
โอ้ฟาดเชือกข้ามสายไฟอะเนาะเนาะเราก็มามัดไว้เนี่ยต้นคูนเนี่ยต้นมะกรูดเนี่ย
ทำไมแขนเงี้ยเดียวนะ
เนาะ
แขนหายไปข้างหนึ่ง
คุณข้างนึงเนาะ
เอาแขนอยู่ใสเอาแขนมาแขนอยู่ใส
มันนี่นั่นเหรอเว้ยเนาะไปทางไหนบุข้างนึงอะ
เออว่าข้างในนั่น
ข้างในนั่นข้างในนั่นเลยกันนี่เดีย
มืออีกอันนึงต่างหากข้างยังอ่ะตรงไกลอยู่น่ะมันหายไปไหน
หันหน้ามานี่จักหน่อยดู
มันหนาว
นั่น <laughs> รู้เด้รู้เดี๋ยวเนี่ย
ยังมียกนิ้วใส่
รู้เดี๋ยวเนี่ย